ทัพปีศาจแดงเจอกับเสียงวิจารณ์อย่างหนักจากผลงานที่แพ้แบบสู้ไม่ได้ในเกมกับนิวคาสเซิล แต่พวกเขาก็กลับตอบสนองได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อเจอกับเชลซี โดยในเกมนี้ เอริก เทน ฮาก ตัดสินใจดรอป มาร์คัส แรชฟอร์ด และอองโตนี่ มาร์ซิยาล โดยให้บรูโน่ แฟร์นันเดส กลับมาเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรุก อเลฮันโดร การ์นาโช่ ในตำแหน่งปีกซ้ายเหมือนเดิม และราสมุส ฮอยลุนด์ ก็ได้กลับมาประจำการในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า นั่นทำให้แมนยูไนเต็ดเดินหน้าบุกเข้าใส่และเล่นกันอย่างกระตือรือร้น จนได้สกอตต์ แม็คโทมิเนย์ เหมาคนเดียวสองประตู ช่วยให้ทีมคว้าสามแต้มเหนือเชลซีได้สำเร็จ และทางแม็คทอมก็ได้รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำแมตช์นี้ อย่างไรก็ตาม พอล สโคลส์มองต่างออกไป โดยเขาคิดว่าอเลฮันโดร การ์นาโช่เป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในสนามในเกมกับเชลซี ผมคิดว่าการ์นาโช่ยอดเยี่ยมมาก แน่นอนว่าสกอตยิงได้สองประตู และได้รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำแมตช์นี้ แต่ผมคิดว่าการ์นาโช่เป็นนักเตะที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในสนาม และตอนนี้เขาได้ก้าวไปอีกระดับหนึ่งแล้ว จากผลงานในช่วงที่ผ่านมา อเลฮันโดร การ์นาโช่ก็ยังคงเล่นได้ด้วยผลงานโดยรวมที่ยอดเยี่ยม แม้ว่าในบางเกมอาจจะมีผลงานที่ดรอปลงไปบ้าง แต่มันก็เป็นสิ่งที่รับได้ เพราะเขายังคงเป็นแข้งดาวรุ่ง ถ้าเขายังคงทำงานหนักจนเล่นได้ด้วยฟอร์มที่สม่ำเสมอได้ เขาก็น่าจะกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ให้กับทีมในอนาคตได้นะครับ และก่อนจากกันไปนะครับ ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ